สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่จับจ้องมองจีน รายการที่จะจับตาดูความเคลื่อนไหวของจีนในทุกมิตินะครับ ผู้พูดถึงวรรณกรรมของจีนแล้วท่านผู้ชมนึกถึงเรื่องอะไรบ้างคำตอบแรกๆก็คงจะเป็นเรื่องของสามก๊กหรือไซอิ๋วเป็นแน่แท้ แต่ความจริงแล้วจีนมีวรรณกรรมเป็นหมื่นๆเรื่อง และกำลังจะเผยแพร่ไปทั่วโลกผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ ซึ่งจะอ่านได้ง่ายกว่าเดิมชนิดคนละโลกเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งโลกของวรรณกรรมจีนนั้นมีอิทธิพลอย่างยิ่งต่อสังคมจีน และวันนี้วรรณกรรมจีนนั้นกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย คุณพลอยปิยวรรณพาไปพูดคุยกับนักวิชาการ ผู้หลงไหลในวรรณกรรมจีนเป็นชีวิตจิตใจครับ
อยากรู้เรื่องราวในอดีตต้องศึกษาประวัติศาสตร์ แต่ถ้าอยากรับรู้เรื่องราวเหล่านี้แบบมีสีสัน สนุกสนาน น่าติดตาม ราวกับพาตัวเองย้อนกลับไปในยุคสมัยนั้นๆจริงๆ ต้องอ่านวรรณกรรมสักเรื่องค่ะ วันนี้พลอยจะพามาเจาะลึกเรื่องวรรณกรรมจีน ผ่านการพูดคุยกับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ ดรวสันต์ทรัพย์สิริพันธ์ อาจารย์ประจำสาขาวิชาภาษาจีน วิทยาลัยศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต ผู้ชื่นชอบและหลงใหลในวรรณกรรมจีน อาจารย์เริ่มเล่าย้อนถึงวิวัฒนาการของวรรณกรรมจีน ตั้งแต่ช่วงแรกที่ยังไม่มีแบบแผน จนเริ่มมีรูปแบบชัดเจน มาจนถึงในปัจจุบันนี้
ถ้าพูดถึงแบบว่าที่มาของวรรณกรรมจีนนะครับผมก็คือเราอาจจะต้องย้อนกลับไปเมื่อหลายพันปีก่อน ตั้งแต่เริ่มมีการจารึกที่เป็นลายลักษณ์อักษรเกิดขึ้นนะครับผมซึ่งสมัยก่อนยุคนั้นนะครับผมก็คือจะยังไม่แบบว่ายังไม่มีแบบแผนอะไรที่แน่ชัด ซึ่งจะเริ่มมามีแบบแผนแน่ชัดเนี่ยในสมัยยุคชุนชิวครับผม
ค่ะ
อ่าหรือที่เรารู้จักกันยุคชุนชิวจ้านกัวครับผมก็คือในยุคนี้มีปราชญ์สำคัญต่างๆมากมายหนึ่งในนั้นที่เรารู้จักกันดีนะครับก็อย่างเช่นขงจื้อครับผม
อา
ขงจื้อหรือภาษาจีนกลางก็จะเรียกว่าขงจื่ออ่าก็คือในยุคนี้ครับผมวรรณกรรมจีนเนี่ยก็คือจะอยู่ในลักษณะลักษณะของรูปแบบคัมภีร์
อา
ค่ะคำสอนทางปรัชญาต่างๆครับผมแล้วก็ในรูปแบบบทกวีครับผมอันนี้เป็นแบบว่าวรรณกรรมในยุคแรกๆนะครับผมซึ่งต่อมาในยุคหลังๆเนี่ยก็คือจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมากมายมา
ค่ะ
จนมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยก็คือเราจะพบวรรณกรรมจีนในรูปแบบลักษณะความเรียงร้อยแก้วมากขึ้น ซึ่งเราจะเจอได้ในรูปแบบนวนิยายครับผมหรือบทความต่างๆครับผมแล้วก็ซึ่งถ้าจะถามถึงแบบว่าการแบ่งยุคสมัยนะครับผมก็คือวรรณกรรมจีนเนี่ยสามารถแบ่งออกเป็นสามยุคหลักๆด้วยกันนะครับผมก็คือจะมียุคโบราณแล้วก็ยุคสมัยใหม่ครับผมแล้วก็ยุคร่วมสมัยครับผมซึ่งทั้งสามสมัยเนี้ยการถ่ายทอดการแบบว่าการสื่อความก็จะค่อนข้างแตกต่างกันออกไปครับผม
ค่ะ วรรณกรรมจีนทำให้เราได้เรียนรู้วิถีชีวิต วัฒนธรรมประเพณี แนวความคิด ปรัชญาของคนในสังคมทุกชนชั้น ในยุคสมัยนั้นๆ และยังมีคุณค่าด้านอื่นๆ สอดแทรกอยู่ด้วยมากมาย โดยเฉพาะคำสอนที่สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตได้ จนถึงทุกวันนี้
ถ้าพูดถึงคุณค่านะคุณค่าแฝงที่ อยู่ในวรรณคดีเหล่านี้ หรือวรรณกรรมเหล่านี้นะครับผมก็คือ จะมีคุณค่าแฝงทางด้านสุภาษิต
อืม
คำพังเพยครับผมแล้วก็
ค่ะ
คำสอนทางปรัชญาต่างๆครับผมเพราะว่าอย่างที่เป็นที่รู้กันอยู่นะครับผมก็คือคนจีนนะมักจะชอบสอดแทรกแนวคำสอนโดยเฉพาะแบบว่าลัทธิขงจื๊อเนี่ยก็จะค่อนข้างมีอิทธิพลต่อคนจีนอย่างมากเลยครับผมอย่างเช่นวรรณกรรมคลาสสิกคัมภีร์หลวนหวี่คือเป็นคัมภีร์ที่ขงจื๊อแบบว่าทำการสอนจริยธรรมสอนการปฏิบัติตนในการใช้ชีวิตจะยกตัวอย่างหลักคำสอนหนึ่งที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงครับผมอย่างเช่นขงจื๊อเขาได้กล่าวไว้ว่า子曰三人行必有我师焉择其善者而从之其不善者而改之ก็คือถ้ามีคนสามคนเดินทางมาด้วยกันนะครับผมหนึ่งในสามคนนั้นจะมีคนหนึ่งสามารถเป็นอาจารย์หรือเป็นครูของเราได้
ค่ะ
ซึ่งให้เลือกสิ่งที่ดีของเขาครับผมมาปฏิบัติตามครับผมแล้วก็ถ้าสิ่งไหนที่ไม่ดีให้เรานำมาแก้ไขมาปรับปรุงตัวเองครับถ้าเรามีสิ่งนั้นเหมือนเขาแล้วก็นอกจากนี้นะครับอย่างวรรณกรรมสามก๊กก็มีอยู่เหมือนกันนะผม
อืม ค่ะ
คติสอนใจอย่างเช่น เป็นบทกวีที่เฉาจือหรือลูกชายของเฉาเฉานะครับผมลูกชายของโจโฉเขาเป็นคนแต่งขึ้นมาก็คือบทกวีนี้มีชื่อว่าชีปู้ซือครับผมหรือก็คือบทกวีเจ็ดเก้า
ค่ะ
ซึ่งชาวจือเขาตอนนั้นก็คือแบบว่าเขาเดินก้าวไปเจ็ดเก้าแล้วก็แต่งบทกวีนี้ขึ้นมาได้
อืม โอ
ทีนี้ก็คือเรื่องเล่าความเป็นมาค่อนข้างยาวครับผมอันนี้ก็จะขอละไว้แต่ว่าก็คือเขามีไว้ใช้เตือนเตือนใจครับผมว่าถ้าแบบเป็นพี่น้องท้องเดียวกันเนี่ย
้ ค่ะ อืม
หรือก็คือแบบว่าเกิดมาร่วมกันเนี่ยก็ไม่ควรที่จะทำร้ายกัน
อืม
ทำร้ายซึ่งกันและกันครับผม
เหมือนให้ปรองดองกัน
อ่าใช่เหมือนให้ปองดองกันครับ
นอกจากนี้วรรณกรรมยังมีอิทธิพลต่อความเชื่อของผู้คน ผ่านการซึมซับมาจากเนื้อหาที่เขียนขึ้นมา อย่างบทบาทของเทพแห่งวานร ซุนหงอคง ในวรรณกรรมชื่อดังไซอิ๋ว หรือแม้กระทั่งตือโป๊ยไก่ ศิษย์เอกอีกคนของพระถังซัมจั๋ง
ชาวจีนอ่ะมีการซึมซับวรรณกรรมจีนมาตั้งแต่เด็กแล้วครับผม
ค่ะ
พอเขาได้อ่านเขาได้ดูเขาได้เรียนรู้ปุ๊บทีนี้พอเขาเห็นอิทธิฤทธิ์เห็นความการแสดงความสามารถที่เหนือธรรมชาติขึ้นมาได้ปุ๊บคือเขาอาจจะต้องการแบบว่าที่พึ่งทางใจ
อืม
ทีนี้เขาก็เลยแบบว่าโอ้ซุนหงอคงเก่งกล้าสามารถมากก็คือ
มีอิทธิฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะค่ะ
จัดการสวรรค์มีอิทธิฤทธิ์มากมายปีศาจก็คือสู้เขาไม่ได้เลยเขาก็เอาจุดเด่นเนี่ยแหละครับผมความแข็งแกร่งกล้าหาญเขาก็เอาซุนหงอคงมา ประดิษฐานเลยครับผมมาสร้างเป็นรูปปั้นขึ้นมาแล้วก็สร้างศาลเจ้าให้เขาด้วยครับผม
ก็เหมือนเคารพบูชา
ใช่ครับก็เคารพบูชาเลยแล้วก็อย่างจูปาเจี้ยหรือตือโป๊ยไก่
ค่ะ
ก็ไม่แพ้กันครับก็มีเหมือนกันครับผมอย่างศาลเจ้าเฮ่งเจียที่เมืองจีนก็จะ
มีเหมือนกัน
มีที่ฝูโจวเงี้ยครับผมแล้วก็
ค่ะ
ถ้าอย่างศาลเจ้าตือโป๊ยก่ายก็จะอยู่ที่มณฑลยูนนานครับผมคือเขาก็จะสักการะตือโป๊ยก่ายในนามแบบว่าเคยเป็นขุนศึกแห่งสวรรค์มาก่อนอ่าเป็นขุนพลแห่งสวรรค์เลยแล้วด้วยความที่ตือโป๊ยก่ายมีลักษณะอ้วนท้วนสมบูรณ์เขาก็อุ๊ยก็เป็นเทพเป็นความสมบูรณ์มั่งคั่งได้เหมือนกัน
อ๋อ อุดมสมบูรณ์
อ่าใช่ครับผม
ในขณะเดียวกันวรรณกรรมยุคก่อนๆก็ส่งอิทธิพลต่อวรรณกรรมยุคหลัง ไม่ว่าจะเป็นผลงานของกวีเลื่องชื่อ ทั้งหลี่ซุน ปาจิน และจางไอ้หลิง ต่างได้รับแรงบันดาลใจจากผลงานวรรณกรรมในอดีต และยังคงบอกเล่าเรื่องราวในยุคสมัยของผู้เขียนได้เป็นอย่างดี และแน่นอนค่ะว่าวรรณกรรมยุคปัจจุบันย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพของสังคม โดยอาจารย์วสันต์มองว่าในยุคนี้วรรณกรรมรูปแบบเก่าๆจะค่อยๆจางหายไป และมีความเป็นปัจจุบันมากขึ้น แม้กระทั่งเรื่องราวของเทคโนโลยี วัฒนธรรมของหนุ่มสาวชาวจีนยุคใหม่ ทัศนคติใหม่ๆ รวมไปถึงการได้รับอิทธิพลจากตะวันตกด้วย
วรรณกรรมจีนยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยก็คือ จะค่อนข้างรับอิทธิพลทางตะวันตก
อา
มามากขึ้นครับผม
จากต่างชาติเนาะค่ะ
ใช่ครับผมก็คือแนวโน้มในอนาคตซึ่งคนรุ่นใหม่เหล่านี้ก็อาจจะมีการสอดแทรกยุคใหม่ๆทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเข้าไปแล้วก็ไป
อืม
สร้างสรรค์วรรณกรรมทางอนาคตที่แบบว่าที่เกิดความแปลกใหม่ขึ้นมาครับผมเพราะว่าในณปัจจุบันเนี้ยคือเราอาจจะยังเห็นวรรณกรรมยุคเดิมๆอยู่
ค่ะ
ยังไงก็หลีกหนีไม่พ้นแบบว่าด้านหลักๆวนๆหลืบๆเดิมเงี้ยครับผมเป็นเพราะว่าผู้เขียนผู้แต่งเนี่ยก็คือเขายังได้รับอิทธิพลจากผู้เขียนในยุคเก่าๆอยู่
วน ๆเหมือนเดิม ค่ะ
เหมือนพอยุคเก่าๆก็คือพอเริ่มเปลี่ยนผัดยุคสมัย
ค่อยๆจางหายไปเนาะ
ใช่ครับผมก็ยกตัวอย่างนะครับอย่างการผลัดเปลี่ยนยุคทีนี้การผลัดเปลี่ยนยุคเนี่ย
ค่ะ
อาจจะค่อนข้างแบบว่าใช้เวลาค่อนข้างนาน
อา
อย่างเช่นในยุคสมัยเก่าๆเขาจะแบบใช้แบบว่าเกี่ยวกับบทกวีการถ่ายทอดแล้วก็ใช้ภาษาแบบว่าโบราณภาษาบทกลอนสละสลวยพอยุคสมัยวรรณกรรมจีนยุคใหม่ในยุคสมัยของหลุยซินเนี่ยก็คือเริ่มการใช้เอาคำพูดนะครับผมเอาภาษาพูดเนี่ยเข้าไปใส่ในวรรณกรรม
ค่ะ สละสลวยอืม ค่ะ อา
คือในวรรณกรรมก็คือจะเป็นภาษาพูดภาษาที่เรียบง่ายแล้วก็เป็นภาษาที่เข้าใจง่ายเลยก็คือแบบว่าตัวเองมีทัศนคติยังไงก็คือใส่ไปอย่างนั้นเลยคือแต่ว่ากว่าจะเปลี่ยนมาถึงยุคนี้ครับผมก็คือ
ค่ะ อ๋อ ก็ใช้เวลา
ใช้เวลานับพันปีเลยครับผม
อ๋อ
การที่จะเปลี่ยนผ่านแต่ละยุคค่อนข้างนานครับผมทีนี้ปัจจุบันนี้ก็คือแบบว่าโอ้โลกค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไปอย่างไวน่าจะเห็นอะไรใหม่ๆที่แบบว่าสลัดคราบความเป็นวรรณกรรมแบบว่ายุคเก่าแล้วก็ยุคสมัยใหม่แล้วก็เข้าสู่ยุคอนาคตแบบว่าเต็มตัวครับผม
ค่ะ
การเปลี่ยนผ่านของวรรณกรรมเห็นได้ชัดในปัจจุบัน จากการอ่านผ่านหนังสือมาเป็นอ่านในโลกออนไลน์ ไม่ต้องไปต่อคิวยาวๆซื้อหนังสือเหมือนแต่ก่อน แค่สัมผัสปลายนิ้วก็เปิดอ่านได้ในทันที หรือถ้าหากไม่มีเวลาอ่าน ในจีนก็มีแอปพลิเคชันที่นำวรรณกรรมดังๆเหล่านี้ รวมไปถึงนิยายต่างๆ มาเล่าผ่านเสียง เหมือนกับหนังสือเสียงที่สามารถฟังได้ทุกที่ทุกเวลา สะดวกมากๆ แล้วก็เป็นที่นิยมของชาวจีนมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะที่น่าสนใจก็คือประเทศจีนเองใส่ใจและให้ความสำคัญกับวรรณกรรมอย่างมาก ด้วยการสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์ขึ้นมา เพื่อเผยแพร่วรรณกรรมจีนไปสู่สายตาชาวโลก
ทางประเทศจีนเองเขาก็ให้ความสำคัญกับวรรณกรรมจีนมากเหมือนกัน คือเขามีการแบบว่าตั้งแพลตฟอร์มขึ้นมาแพลตฟอร์มหนึ่งเลยครับผมแพลตฟอร์มนั้นมีชื่อว่าเครือข่ายทางวรรณกรรมของแผนริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางครับ
อืม
ก็คือจีนต้องการเผยแพร่วรรณกรรมที่แบบวรรณกรรมจีนให้แบบว่าสู่สายตาชาวโลกให้คนทั่วโลกได้เข้าถึงได้ง่าย
ได้รู้จักกันค่ะ
ใช่ครับผมแพลตฟอร์มนี้ก็คือจะถูกนำเสนอโดยองค์กรสมาคมนักเขียนแห่งประเทศจีนเลยครับผม
อื
แล้วก็เขาก็จะไปรวบรวมองค์กรแบบว่าวรรณกรรมที่ทรงอิทธิพล
ม ค่ะ
ต่างๆแล้วกันแล้วก็นักเขียนแล้วก็นักแปลแนวหน้ากว่า สามสิบ กว่าประเทศทั่วโลกเลยครับผม้ก็คือมาจัดตั้งองค์กรแล้วก็จัดตั้งแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมา
โอ
ซึ่งในแพลตฟอร์มนี้ก็คือ
ค่ะ
จะมีวรรณกรรมจีนนับหมื่นเรื่องเลยครับผมเป็นหมื่นหมื่นเรื่องใช่ครับผม
โอ้โฮ เยอะมาก รวบรวมเอาไว้
ใช่รวบรวมเอาไว้ทุกยุคทุกสมัยเลยครับผมก็คือเขาจะมาปุ๊บแล้วเขาก็โปรโมทออกสู่สายตาชาวโลกก็คือเหมือนแบบว่าเป็นการเผยแพร่วรรณกรรมและเผยแพร่วัฒนธรรมจีนอีกทางหนึ่งครับผม
คือที่น่าสนใจคือไม่ได้เฉพาะแค่ให้คงอยู่ในจีนนะ แต่ว่าให้คนทั่วโลกได้รู้จักวรรณกรรมจีน
อ่าใช่ครับผม อ่า
ค่ะ
ต้องยอมรับเรื่องวิสัยทัศน์ในการจัดการกับวรรณกรรมของจีน ผ่านแพลตฟอร์มเครือข่ายทางวรรณกรรมของแผนที่เริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง หรือ บี อาร์ ไอ ถือเป็นความคิดที่ครบวงจรจริงๆนะครับ คนทั่วโลกจะได้มีโอกาสอ่านวรรณกรรมของจีนได้อย่างทั่วถึงมากยิ่งขึ้น ช่วงหน้าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง เป็นเรื่องของหญิงไทยในนครเซี่ยงไฮ้คนหนึ่ง ที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงามกับธุรกิจเสริมความงามให้กับใบหู และทุกอย่างที่ทำให้รูหูเล็กๆนั้นมีความพิเศษขึ้นมาจนทำให้ธุรกิจของเธอติดอันดับหนึ่งในเซี่ยงไฮ้ จับจ้องมองจีนในอีกสักครู่ครับ